สวัสดีครับน้อง พบกับพี่เชิดกุ๊กไทยในฮ่องกงครับ มื้อนี้วันที่ 7 ธันวาคมครับผม ฤกษ์งามยามดีครับ ได้เดินทางกลับประเทศไทยครับผม กลับบ้านครับ หลังจากบ่ได้กลับมา 4 ปีแล้วครับ จะไปขึ้นรถเมล์ครับผม ขึ้นรถเมล์ไปสนามบินครับผม มาแล้วครับ รถเมล์เรามาแล้วครับ ไป ถึงแล้วครับ นั่งไส นั่งหน้าบ่
เออ ไปเลย เดี๋ยวมันจะเศร้าแดด
บ่ เอาไปก่อน ฟังเด็ก
เออ
ไปครับ ออกเดินทางเลยครับ ไปสนามบินแล้วครับ นะครับ ถึงสนามบินแล้วครับผม เตรียมตัวลงแล้วครับ โอ้ ไป ไป ครับ เข้าไปเบิ่งแล้วครับว่าต้องไปเช็คอินช่องใดเนาะครับ เรียบร้อย boarding pass เนาะ Boarding pass เรียบร้อยครับ ขึ้นเครื่องนะครับ ขึ้นเครื่องแล้ว หัวหน้าเขาจองแบบนี้เนาะ ต้องชั้น ของแค่ตัวใด บอก B B
লাউঞ্জে ওরা নাই বলতে পারতো আমাদেরকে।